กล้อง speed ครับห้าสี่สามสอง
ช่วงวาดรูปวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากการที่ให้พี่หวาน ซัดหน้าผมแล้วให้เลือดหยดลงไป
ผมไม่เอาอ่ะแต่เชื่อป่ะหวานเป็นคนทำทำคนก่อนไม่ได้นะ
อ๋อได้
มีแต่คนมีแต่คนพูดว่า
แสดงว่า
มึงเสียเปรียบ
แสดงว่าผมต้องเริ่มก่อน
ถ้าหวานโดนตบก่อนหวานถึงจะมีแรงฮึดตบกลับแต่ถ้าให้หวานเดินเดินไปมึงอย่างเงี้ยก็คือยื้อไปอย่างเงี้ยแป๊บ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 ไม่ตบสักทีแต่ถ้าโดนตบพวกแล้วค่อยเริ่มต่อได้
โอเค โอเคไม่เอาเราไม่เอาดีกว่ามันแรงเกินไป <laughs> เดี๋ยว
อ่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรง่ายๆโดยการที่ เดี๋ยวให้พี่หวานเลือกสีมา สองสาม สีเลือกจะเลือกกี่สีก็ได้ที่พี่หวานพี่หวานชอบแล้วผมก็เลือก
อืม
สองสาม สีมาแล้วเราก็จะจิ้มลงไป
แล้วหมุนไปด้วยกันเลยไง
แล้วเราก็จะลากไปด้วยกันโดยไม่ยก
โอเค
จนจบทั้งภาพจนพอใจแค่ไหนแล้วก็ยก
ได้
แล้วเราก็จะ
ง่ายดี
ใช้ เลือด
เลือด
หยดลงไปแล้วเดี๋ยวเอาหลอดเป่า
อุ้ยยากอ่ะ
ปิดท้าย
เธอฉันได้เอาออกมาไปได้เดี๋ยวสีเนี้ย
มัน จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะอ่าให้เลือกก่อนเลย
สีเหลืองอ้าวสีเหลืองก็ได้สีเหลือง อ่ะเจ้าสามสีนี้
น้องอยากได้สีเหลืองอะ เอานี้ก็ได้คล้ายๆเหลือง
แล้วแต่ละสีมันมี ความหมายไหม
จริงๆมันมีความหมายพี่แต่ว่าจริงๆเอาเอา
อ๋อเหรอ
feel ที่ชอบเลยก็ได้เพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน
โอเค ได้สิคะ
เอาผมสองสีแล้วกัน
อ่ะหวานสาม
อ่าเราก็จะเหมือนแบบ ลากอ้าวสีหัก
หักค่ะ อ่ะฉันเลือกให้เธอจะเอาสีนี้สิสีนี้สวย
<laughs> ไม่อันนี้ได้ได้กดลงไปได้อยู่
ไม่แน่เธอจะเอาสีนี้ด้วยสีสีนี้สวย
อันไหน
นี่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 มัน no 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 สีนี้ชื่ออะไร
สีส้มเหรอ สีแดง
เอออันนี้สวย
ได้มา
อ่ะมา
แต่เราห้ามยกนะเราจะไขว้กันยังไงหรือจะ
ได้ ได้
move เดินยังไงก็
โอเคต้องให้เต็มแผ่นเลยเหรอ
ก็ได้ แล้วแต่เราพอใจตอนไหนก็ได้เอาผมแยกสองมือแล้วกัน
อ๋อโอเค
ข้างหนึ่งสีหนึ่ง
อุ้ยทำได้ด้วยเหรอ อุ้ยตายละ
ข้างหนึ่งสองสี
เธอเก่งเกินไปละ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
จะไขว้กันยังไงวะ
นี่ไงฉันกลับมาให้เธอละ อย่างนี้ค่อยเหมือนเล่นเกมหน่อย
ขอพี่หวานรอดมารอดตัวผมรอดใต้ผมมา
ไม่เอาสินี่ไง นี่เขาเรียกว่าศิลปะเหรอนะเอาจริงๆแวนโกะเหรอ
เอ้ยนี่มันคือศิลปะจริงๆ แวนโกะสุด
อ่ะฉันก็สวยของฉันนะเห็นไหม
อ่ะผมพอละ <laughs> เร็วว่ะ นาทีเดียว
มีประโยชน์หรือเปล่าคะนี้
คือมันเต็มแล้วอ่ะ
ก็เป็นคนละสามบ้องแหม่
พอแล้วว่าเออ
นี่เขาเขาจะเรียกว่าอะไรดีอะคะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อเหลืออะไรคะ
เดี๋ยวเราจะ
อ๋อแล้วมันจะ
เลือด
แล้วมันจะลงไปแล้วมันจะมันจะทำปฏิกิริยากันเหรอ
แค่แบบอยากให้มันเป็น
อ๋อ
background หรือแบบเป็น top up เข้าไป
นี่เขาต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเขาทำอย่างนี้
เออ
นี่ ฉันเคยเห็นเขาทำ
เออแต่มันดูไม่ออกเลยว่ะสีมันมั่ว ผมขออย่างนี้
แล้วแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ อ่ะ อุ้ยกลิ่นอะไรอ่ะ
สีมันไม่เข้มว่ะ
เฮ้ยนี่มันกลิ่นไวน์จริงๆนี่นะฮะ
มันคือไวน์ไงพี่
เออจริงด้วยอ่ะนี่ไงพื้นเพเห็นไหมคนเรามันต้อง
มันไม่เห็นน่ะเอาสีดีกว่า
ประกอบ ไม่อันนี้มันเห็นแล้วเนี่ยพื้นเพของเราจิตใจของเรามันต้องเริ่มต้นด้วยความรักสีชมพูนี่เห็นไหม
มีสี
นี่คือศิลปะ เห็นไหมพื้นเพของเราอ่ะจิตใจมันต้องเป็นสีชมพูอ่อนโยนนี่เห็นไหมล่ะเยนะ
โอเคเอ้ยมันก็โอเคผมงั้นผมไม่เติมสีละผมว่า
เห็นไหมมันเริ่มสวยแล้วเธอ
อันนี้แหละ <laughs> เขาสนุกแล้วแหละ
ไม่เพราะว่าคนเราอ่ะเบสออมันต้องทุกอย่างมันต้องเกิดจากความรัก
หรือพี่ไม่ต้องเกลี่ยก็ได้นะปล่อยให้มันแบบเข้มๆเป็นจุดๆไปก็ได้นะ
อุ้ยเห็นไหมคะ artist ให้ artist มาคุยกับ โอ้ยอาจจะช่วยเป่าทีนึง ไม่เห็นไปเลยอ่ะด้านนี้ดูแห้งเหือดอยู่เธออะแล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกเธอฉันว่าอ่ะลองดูอ่ะ
อืมอืม
เผื่อแห้งแล้วจะเออมันต้องเป็นอย่างนี้
แค่นี้แหละอ่ะ
นี่ไงเหมือนเลือดฉันเลยตอนฉันไหล
อ่ะรอแห้งอ่ะพอละ
รอแห้งรอแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอวดดูกันค่ะว่าของโยชิของหวานใครจะสวยกว่ากัน
เอาเอาได้เปล่า
จริงเหรอมันจะแห้งจริงเหรอ
เป็นไงง่ายไหม ง่ายไหม
ก็ถ้ามันออกมาแบบนี้ถ้าเรียกว่าในนิ้วศิลปะมันก็คือง่ายแต่ถ้าจะให้ออกมาเป็นรูปที่มีความหมายก็คือไม่ได้ไงนะ
ศิลปะมันไม่ได้ยากพี่อันนี้ก็มีความหมายได้
เอาเหรอ
ใช่
อ่าตบมือก่อนฉันเก่ง
อันนี้เป็นงานศิลปะที่ใช้เวลาทำน้อยที่สุดในรายการพี่หวาน
เธอยังกล้าพูดว่าศิลปะอีกเหรออันเนี้ย
มันคือศิลปะ
อ๋อ
เอานี่จริงๆดูไปอ่ะผมว่ามันมันมันได้หลายความหมายเลยนะ
ยังไงความหมายแรก
อ่า อ่าไม่ว่าจะเป็นแบบสีสันที่มันแบบสดใสดูเป็นอย่างดูเป็นพี่หวานที่แบบแบบว่า
สีเยอะๆอ่ะสีเยอะ
ดูภายนอกอ่าดูจากดูแวบแรกมันดูแบบสีเยอะๆดูสดใสดูร่าเริงอะไรอย่างนี้แต่มันแฝงไปด้วย อะไรบางอย่าง
ๆอะไรอะไรบางอย่างคืออะไร <laughs> อะไรบางอย่างคืออะไรคะกระเทยพูดสิ
มันมีคราบน้ำตาอยู่
ตะกี้เธอบอกน้ำตาล
<laughs> น้ำตาลจากไวน์
อ๋อโอเค
อ่าแต่มันมีความแบบมันมันแอบมีเลือดจางๆอยู่มันอาจจะจางไปแล้วแต่มันเคยข้น
อืม แต่หวานพูดบอกว่า ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่จะเป็นองค์ประกอบของทุกๆคนก็คือเรื่องของความรักหวานก็เลยเป็นตัวแทนของสีชมพูเห็นไหมเป็นพื้นเป็นเบสเป็นสีชมพู หวานมีความคิดนิดนึงแต่ตอนนั้นไม่ได้ละความรัก
โอเค อ่าแต่ผมมองว่ามันเป็นเลือดว่ะเออมันเป็นมันก็มีแบบมีมีเลือดอยู่ในนั้น
เป็นอะไรกับเลือดปะคะเนี่ย
<laughs> มันมีมันมีเลือดอยู่ในนั้นมันก็ตีความอ่าตีความคนละอย่างมันก็แบบผสมผสมกันไป
<laughs> อยากโดนหรือเปล่า ได้อืมเขาเลยมันแล้วแต่คนมองไง
ผมว่ามันสื่อแบบมันมันดูเป็นพี่หวานมาก
ชิ้นเป็นชิ้นงานที่เยี่ยมยอด ของดีไม่จำเป็นต้องรอเวลานานเสมอไป
<laughs> พี่ข้างล่างนี่แหละ เนี่ยเลือกเข้าไปเขียนด้วยนะ เป็นไงพี่หวานได้มาทำงานศิลปะได้มานั่งพูดคุยไปออกรายการสัมภาษณ์บ่อยไหมพี่ปกติ
โอเค ไม่ได้บ่อยหรอกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปจากคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะเราไม่รู้จักเราก็ไม่รู้เราจะพูดหรือคุยอะไรกับเขาไง
อือฮึ
อันเนี้ยพอเรารู้จักกันบ้างรู้จักพี่อ้อมด้วยนะก็กล้าพูดกล้าคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็สนุกดีขอบคุณที่ให้โอกาสมา
อ่าโอเคมีอะไรฝากไหมครับพี่หวานตอนนี้
ใช่ค่ะรีบวิ่ง ก็ฝากเด็กๆในบ้านดาวของหวานแล้วกันค่ะฝากติดตามผลงานของทุกๆคนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีรายการ YouTube ด้วยที่เมื่อกี้ถ่าย
ใช่แล้วก็ฝากสับปากหวานเจี๊ยบซึ่งมีมานานมากแล้วอืมก็ฝากดูกันแล้วกันแล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวฝากรายการที่น้องๆหวานจะบอกของนะด้วยนะฮะ
อยู่ อือฮึ นะครับก็เดี๋ยวจะมีอีก
หลายคนหลายคนเออเดี๋ยววนเวียนมาเดี๋ยววนเวียนมา
อ่าโอเคโอเค ได้ขอบคุณพี่หวานมากเลยครับวันนี้
เจอกันค่ะน้องนะขอบคุณมากขอบคุณนะคะเจอกัน
สนุกมากติดตามณขณะ อี พี ต่อไปได้เลยนะครับทางช่อง Nathings นะครับแล้วก็ฝากติดตามของ Echo ด้วยนะฮะโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย